สวัสดีครับ ผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมารีวิวไอติมเนเล่นะครับ
มาแล้วนะครับ
ครับ
ไอศครีมเนสท์เล่นะครับ
ครับ
บริการถึงที่เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อค้าครับรสไหนยอดนิยมครับ
จะเป็นพวกนี้ครับแล้วก็พวกนี้
เป็นช็อกโกแลต
ครับ
วานิลา
บ๊อบ
ช็อกป๊อปใช่ไหมครับ
ครับผม
ช็อกโก
และตัวไหนครับ
แล้วพวกนี้
อาเกตต้องการรสชาติไหนครับ
รสชาติอืม เอา
เอาไมโลไหม
นี่ครับ
อ๋อไมโลนะครับ
โอ้
แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ ที่เป็นแบบยี่สิบบาทนะครับ ช็อกป๊อปก็ได้ครับช็อกป๊อป
น้ำแข็งแห้ง
ช็อกป๊อปอันเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบไมโลเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเป็นสี่สิบนะครับ
สี่สิบ
ครับผม
อันนี้น้ำแข็งแห้งเหรอครับ
มันจะเป็นน้ำยาครับ
เป็นน้ำยาแล้วก็แช่แข็งใช่ไหมครับ
ครับผมแช่แข็งครับ
นี่น้ำแข็งแห้ง
อ่าเริ่มขายตั้งแต่ซอยไหนถึงซอยไหนครับ
ตั้งแต่ซอยสามเก้าครับถึงซอยเจ็ดสิบเก้าครับ
แสดงว่าซอยสามเก้ามี มีที่เก็บของใช่ไหมครับเป็นบริษัทใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
เป็นโกดังใหญ่ใช่ไหมครับ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
แต่แต่บริษัทใหญ่อยู่ตรงไหนครับ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะเถ้าแก่เขาก็สั่งมาอีกทีครับ
พ่อไม่ใช่น้ำแข็งแห้งเหรอ
ครับ น้ำแข็งแห้งไม่ได้เป็นเป็นน้ำยาแห้งครับนะ เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
สิบโมงถึงหกโมงครึ่งครับ
อ่าซอยไหนขายดีที่สุดครับ
ก็จะเป็นซอยห้าสามแล้วก็เจ็ดเก้าครับ
และซอยหกห้าอ่าซอยมหาดไทยนี้เข้าไปสุดซอยไหมครับ
ไม่สุดครับ
แล้วพอเลยสะพานไปก็กลับมาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อนะครับ ไอศครีมเนสท์เล่ อ่าเป็นแบบมอเตอร์ไซค์มีครับรถรถที่เป็นมอเตอร์ไซค์ครับ หรือว่าเป็นจักรยานอย่างเดียว
ก็มีนะครับ มอไซค์ก็มีแต่เขาให้
ครับ
เสียเองทุกอย่างดูแลทุกอย่างพังก็ซ่อมเองครับ
ครับ ครับ อ่าเสียงเพลงเมื่อกี้มาจากไหนครับเมื่อกี้ครับ
รอด้วย
ต้องเปิดตรงไหนครับ
ต้องเปิดตรงนี้ครับ
ต้มน้ำอ๋อ
ปุ่มนี้ครับ
อ๋อดีก็เปิด
แล้วลำโพงจะอยู่ข้างใน
ลำโพงอยู่ไหนครับ
ลำโพงจะอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ อ่าเกตตี้ครับ เกตตี้ครับจ่ายตังค์พี่เขาครับเกตตี้ครับ สองอันสี่สิบนะครับ
เอ้า
อ่าคราวนี้ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มูโชด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผม
ลง ลงช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ
โอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ขายดีรวยเฮงนะครับ
ครับ
โชคดีนะครับ
ครับ
โอ้ไปแล้วนะครับร้านไอติมนะครับ อ่าเกตตี้โบราณผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ไปแล้วเด้อ
ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ